วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดปีเถาะ วันอาทิตย์ดี ทำการมงคลสารพัดทั้งหลายทั้งปวงดี ขึ้นบ้านใหม่ดี เปิดกิจการเจรจาธุรกิจติดต่องานดี นัดเซ็นสัญญา ทำการโฆษณาธุรกิจสิ่งพิมพ์ ค้าขายที่ดินขายประกันชีวิต ธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารดีทั้งหมด แต่ก็ควรหลีกเลี่ยง ตัดผมไม่ดี ทำศัลยกรรมไม่ดี ร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ ทำฟันจัดฟัน ไม่ดีทั้งหมด ระวังของมีคมจะให้โทษ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สินมหาทักษา สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เจรจาธุรกิจติดต่องาน โชคดีเวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที โชคร้ายเวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ไม่ควรทำการมงคล เดินทางค้าขายเจรจาธุรกิจติดต่องาน แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เดินทางดีจะมีลาภ สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ทำการมงคลดี เจรจาธุรกิจติดต่องาน ธุรกิจกลางคืนดี เปิดเบอร์ใหม่เปิดเบอร์มงคลดี เปลี่ยนชื่อดี สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ไม่ควรเดินทาง สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที เดินทางดีจะมีลาภ สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ไม่ควรเดินทาง นำรถออกจากโชว์รูมไม่ดี นำรถออกจากอู่ไม่ดี ออกรถใหม่ไม่ดี ระวังจะเกิดอุบัติเหตุ ท่านที่เกิดในวันพุธ ไม่ควรใช้เสื้อผ้ายานพาหนะสีชมพู ไม่ควรทำการมงคลในวันอังคาร ทิศมงคลของท่านคือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สีมงคลของท่านคือ สีน้ำตาล สีส้ม สีดำ สีขาว สีเหลือง ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับฤกษ์เดินทาง ฤกษ์ทำการมงคลในวันนี้ ผมอาจารย์สินมหาทักษา สวัสดีครับ